ครับมาเจอมาเจอกับบ่าวภูธรอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ บ่าวภูธรสิมา ชงกาแฟในรถนะครับผมแบบฉบับบ่าวภูธรนะครับผมใครเคยชงแบบผมเนี่ยก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชงกาแฟกันนะครับผม ผมก็ ใส่หม้อนะครับผม หม้อข้าวนะครับผม ส่วนมากก็ ต้มกาแฟครับผม ก็ก็สิใส่กาแฟซองนะครับผม กาแฟซอง ผสมกับกาแฟดำนะครับผม ใส่แล้วแต่ความชอบนะครับผม แต่ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะครับ คือสีห้อนอยู่นะครับผม น้ำนี่ก็ สามารถต้มมาม่าได้นะครับผม ฉุกเฉินนะครับผม ไผเฮ็ดแบบผมก็ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม ชงกาแฟแบบเร่งด่วนนะครับผม แบบงบประหยัดครับ กาแฟก็ซองซองประมาณห้าบาทครับ ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณสัก สามสิบกว่าบาทมั้งครับ มันก็ ชงได้หลายครั้งคือกันนะครับ แก้ง่วงครับผม ตอนนี้ผมก็มา รอขึ้น ขึ้นอะไรนะครับผม แถวนวนครนะครับ รู้สึกว่าสิง่วงนอนนะครับไปชงกาแฟกิน อ่า เรียบร้อยครับกินได้ครับกินได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองชิม กาแฟที่เราชงนะครับผม อืมฮ้อนดี รสชาติโอเคครับ ใช้ได้ครับผม ฝากเพื่อนๆที่เจอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมชงกาแฟในรถ โอเคครับ ใช้ได้ครับ อืม อืม ตอนนี้ก็จอด รอขึ้นสินค้าอยู่นะครับผม มาตั้งแต่บ่ายสามนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วครับ เป็นงานโอนครับ แล่นใกล้ๆครับผม แล่นจากแถวนวะ ไปแถววังน้อยครับผม โอนอะไรครับ นี่ก็ได้ประมาณสักสิบกว่าเที่ยวแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นงานใกล้ๆครับผม